เพราะแม่ตื่นก่อนพวกเราอยู่แล้ว
เบสตื่นก่อนทุกคน
เอาแล้วเราถ้าเราออกกำลังกายเราก็ตื่นก่อน
ฉันตื่นก่อนทุกคนในบ้านตลอด
ถ้าเราออกลุกขึ้นมาวิ่งอ่ะ
เออ
พี่แพทริกอะตื่นสาย
บางวันครับแต่วันเนี้ยเมื่อเช้าตื่นเช้านะ
ทุกวัน
ไม่ไม่ไม่
เช้าคือกี่โมง
เท่าไหร่แล้วโอ๊ตเท่าไหร่แล้ว
เมื่อเช้าตื่นเก้าโมงครึ่ง
ก็สายกว่าเบสอยู่ดี
เบสตื่นกี่โมง
เมื่อเช้าตื่น
สามร้อยสี่สิบห้า
ขอดูเบอร์เก้าเบอร์เก้าคืออะไรวะ
เจ็ดโมงเช้า
แกตะกร้าที่แกปักเบอร์เก้าคืออะไร
เบอร์เบอร์เก้าคือ
ตะกร้าที่เก้า
เก้าคือศูนย์หนึ่งยังไม่หมด
ไม่เขาขอดูเขาขอให้แก
ก็ลิฟต์ไง สีชมพู สีเหมือนนี้
เท่าไหร่แล้วโอ๊ต
สามร้อยสี่เจ็ดครับ
โอ้โหไปเร็วอยู่สี่สิบเจ็ดแล้วเหลืออยู่ห้าสิบออเดอร์
ฮะ พูดว่าอะไรนะ
ถามว่าเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อ ทำไมต้องถามแต่ออเดอร์ไม่คุยกับหนูเลย
เอ้าก็เดี๋ยวคุยทีเดียววันลอยเอ้ยไม่ใช่
อ๋อคุยที่วันลอยกระทงนะพูดเองนะ
<laughs> ก็ไม่เอาไกลนานเกิน ดูดูดูเห็นนะเห็นนะมันหนีอะเนี่ย
น้องไม่ชอบให้อุ้มไงอย่าไปอุ้มน้องเดี๋ยวน้อง
อ่าเบสรู้ใจ
ข่วนเสื้ออีก
น้องแมวมากเลย
แม่เป็นหัวเรือเหรอ ไปกับตันเหรอ
แม่เป็นเครื่องยนต์ค่ะ
แม่กู
สวัสดีหมามีก่อนสวัสดีหมามีก่อน
เป็นคุณเป็นคุณ
เพราะว่าดีมามี
แม่ไม่ได้สนใจ
เราเล่นเราเล่น
แม่ไม่สนใจแม่สนใจออเดอร์อยู่เลย
สวัสดีค่ะ เวลาคุยกับแมวต้องคุยเสียงสองนะ สวัสดีค่ะน้องเลก้าสวัสดีค่ะน้องเลก้า
อ๋อ ดูหาง
น้องน่ารักอ่ะ
เอาเอาเอา
น้องบังกล้องอ่ะ
โอ้ยหมื่นสี่แล้วไอ้คนดู
พี่แพทริกเวลาคุยกับแมวเนี่ยคุยเสียงสองไหมครับหรือว่าเสียงปกติ
ไม่ใช่ปกติครับ
แล้วถ้าแล้วถ้าคุยกับเบสนี่เป็นเสียงยังไงอะฮะ
ปกติ
<laughs>
ไม่เคยพูดเสียงสองเลย
มีเสียงสองไหมพี่แพทริกเคยพูดปะ
คนดูหมื่นสี่แล้ว
เฮ้ยมีบ้างนะ
อ่ะเดี๋ยวลองขอลองได้ปะ
จริงเหรอ
มีปะ ต้องถามเบส
จริงเหรอ ก็หนู
เขาต้องถามเบส
มาก ปกติเธอะเสียงปกติ
ในในขอขอลองแบบนิดนึงได้ปะ
เขาลองนี้
ทำอะไรเดียว
เขาไม่พูดกันหรอกแหม ฉันยังไม่พูดเลยเสียงสอง
ขายของเร็วขายของเร็วโดนแบน
อ่าขายของค่ะขายของ
เดี๋ยวมึงโดน TikTok แบนนะ
อย่าพูดจ้า
เดี๋ยว
เท่าไหร่
เอาไม่มีสายอะ
นี่ไงฉันแอกให้แล้วแกขายสิ
โกมานะคะกระปุกละไม่มึงต้องขยับตามเสียงกูพูด ไม่มึงต้องอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู ไม่ไม่มึงพงาปากเลย โกมานะคะทุกคนกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะทาทุกคืนนะคะหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปหรือว่าทาแล้วก็นอนก็ได้ค่ะตื่นมานะคะ
อีกแล้ว
ตื่นมานะคะหน้าขาวกระจ่างใสลดฝ้ากระจุดด่างดำหน้านุ่มชุ่มชื้นขึ้นค่ะต่อไปต่อไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เอากันแดดกันแดดกันแดด
ต่อไปกันแดดนะคะ
กูต้องมาทำอะไรเนี่ย กันแดดนะคะทุกคน เอ พี เอส ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะหลอดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกคนนี่ เหนื่อย ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่เหนื่อยมาก
ตกใจแบบไหน
เราต้องเราต้อง act ให้คน cap ถ่ายรูปมาหนึ่งสองสามยิ้มหนึ่งสองสาม เจ็ดห้าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
น่ารักที่สุดเลย
สี่ร้อยยังสี่ร้อยยัง
พี่แพทริก
สี่ร้อยยัง
ไม่และคนบอกว่าทำไมโอต้องขั้นกลาง
สี่ร้อยยัง เออทำไมจะมานั่งฝั่งนี้
ยากยาก เข้ามา
ทำไมจะมานั่งฝั่งนี้
ไม่เป็นไรแฟนคลับเขาเก่งเขาไปคอปเอามือออก
เขาเป็นเขาเป็นลบโอ๊ตได้ไม่ต้องกลัว
ทุกคน ขออนุญาตปิดแล้วนะคะถ้าทำกันอย่างเงี้ย
ทุกคนอย่าลบโอ๊ตออกนะเพราะว่า
แปดหมดอีกแล้วโอ๊ต
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งปิด
โอ๊ต
ตะกร้าแปดเหรอ
ไม่ทุกคนอย่าอย่าลบโอ๊ตออกนะเพราะว่าโอ๊ตนะที่ทำให้พี่แพทริกได้ขึ้นมา
แปด อืม
ว่าไป
ไม่ไม่มีคนชงนะไม่ได้ขึ้นนะ
แปดหมด แปดสินค้าหมด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รู้เลย
เขาเป็นคนทักมาหาแพทริกเลยนะว่าแบบว่า มาไลฟ์ด้วยกันได้ไหม
โอ๊ตอ่ะใช่โอ๊ตเป็นคนคิดหมดเลย วันเนี้ย
เวอร์นะ
สองก็หมดโอ๊ต
อย่างนี้ต้องมีรางวัลปะอย่างนี้ต้องมีรางวัลละ
หาแฟนให้โอ๊ตเหรอ
อันนี้ใช่ใช่ใช่ศูนย์สอง
ใช่ใช่
หาดิ
ชอบเดี๋ยวก่อนถามชอบชอบผู้ชายยังไง โอ๊ต
ชอบยังไงหรอ จริงๆก็ต้องต้องลองคุยอะว่า
อุ้ยสวยมาก คำตอบสวยมาก
ไม่ไม่พระเอก
ต้องลองคุยกัน
ไม่ก็ต้องต้องแบบเออถ้าเขาเปิดใจที่จะคุยอะไรเงี้ยเราก็แบบก็ก็ก็ยินดี
โยพรุ่งนี้มีแรงเขียน story ไหมโอ๊ต
สวยมาก
ทุกคนทุกคนช่วยโอ๊ตด้วยนะคะพรุ่งนี้ถ้าแม่โทรตาม
คำตอบมึงสวยมาก
แม่ไม่เท่าไหร่แล้วลูกค้าตามแน่
อืมแต่จริงๆก็แต่จริงๆก็จริงๆค่ะอยากอยากแบบก็ลองคุยดูก่อน แต่เราก็
ถ้าคุยแล้วไม่ใช่ก็ไม่คบ
ชอบชอบฝรั่งหรือคนไทย
อะไรนะ
ชอบฝรั่งคนไทยหรือว่าคนญี่ปุ่นหรือเกาหลีหรือว่าแนว
คุยกันแบบไม่รู้เรื่องก่อนค่ะ
อ่าจริงๆคนไทยก็ชอบแล้วก็ต่างชาติก็ชอบแต่ว่าก็ตอนนี้ขอคนไทยก่อนเพราะจะคุยรู้เรื่อง
เอ้ยเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนพูดอังกฤษ
สี่ร้อยยังสี่ร้อยยัง
พูดเลย คุยกับฝรั่งโปรอ่ะ
เปิดคอร์สเลยไหมล่ะ
เปิดคอร์ส
อย่าคุยกันเพลินเด้อต้องขายของไปเลย
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษ
เอ้ยเดี๋ยว
เออพี่หาไอโอ๊ตเลย
เดี๋ยวมันไปเลย เดี๋ยวมันไม่ได้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้หาให้โอ๊ต
ได้เลยครับไม่น้อยที่สุดสามร้อยเจ็ดสิบห้าตอนนี้
สามร้อยเจ็ดสิบห้าละเหลืออีกยี่ยี่สิบห้า ใช่กูไม่ได้บวกเลขผิดรอบนี้
สองร้อยสิบห้าเหลือยี่สิบห้าเหลือยี่สิบห้ายี่สิบห้าออเดอร์
พูดถูกแล้วค่ะ
จ้ะ
ยี่สิบห้าออเดอร์
ใช่ จะได้ไปลอยกระทงกับเบสหรือเปล่า
เอ่อ
เออ
แต่ห้ามมารับก่อนเวลานะเดี๋ยว acting ไม่ได้
มาแอบ
ว่าจะไปสักหกโมงอะไรอย่างเงี้ย
มาแอบดูเลย
เออไปกินข้าวกองถ่ายเปล่า
เออ
เฮ้ย
นี่พี่รู้ป่ะไม่เคยหนูไม่เคยแบบให้ให้ใครไปเฝ้าที่กองเลยนะ
ไปเปล่า ไปกินข้าวกองถ่ายเปล่าแม่ชวน
ใช่เหรอ
ไม่มีแฟนกงแฟนเก่าไม่มีหนู
ดีแล้ว ดีแล้วพระเอกจะได้เป็นคนแรกไง
ไม่ใช่หมายหมายถึงว่าไม่เคยให้ผู้ชายคนไหนไปเลย
โอ๊ตไปมาแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้นับเป็นผู้ชายเหรอ
นับได้ค่ะจะนับผู้ชายหรือจะนับผู้หญิงก็ได้ค่ะ
ไม่เคยเลยรู้สึกแบบ
ไปหกโมงเลยกินข้าวกองถ่ายแล้วล่ะ
จะ acting ไม่ได้
พี่แพทริกแม่ชวนไปกินข้าวก่อนหกโมงเย็น
อืม
ได้ไหมครับแบบไปนั่งกับแม่ก็ได้
อ๋อได้
อ่าได้แล้วแกแกยังไม่ต้องอะไรเพราะคุณแม่เขาได้เลย
แล้วแล้ว แล้วเดี๋ยวไม่ดูตอนตอนถ่ายก็ได้อ่ะเดี๋ยวแบบหลับตา
ว่าคุณตา
แต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าไปกองถ่ายมันต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปฝาก
อ๋อมีมีแน่นอนครับ
นี่
แม่กูชงแบบ
ว่าแม่คือเครื่องยนต์ค่ะตอนนี้ไม่ใช่ไม้พาย
นี่หนูจะเมาส์จะเมาส์ให้ฟังไปกองถ่ายใช่ไหมแฟนคลับก็เอ้ยไม่ใช่ทีมงานในกองเขาก็ดูคลิปอะไรเงี้ย
อืม
แม่น้องกับแพทริกยังไงโห
นึกออกเลย
เขาอย่างนี้อย่างนี้นะ อย่างนี้ค่ะคุณแม่เป็นแบบนี้ฉันก็สะกิดแม่แบบเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
เหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยอีเบสมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาน่ารักมากแล้วคนนี้ ด่ากูเฉย
เออ
ไม่ได้ว่า
ชงเข้ม
แม่ชงเข้มค่ะพี่แพทริก
หัวเรือ
เอยต้องให้เครดิตคุณแม่ด้วยค่ะ
เพียงแค่บอกว่าแบบว่าเบสเป็นอะไรไม่รู้แต่ว่าแม่โดนแพทริกตกแล้ว
จริง อันนี้ตอนนี้หนึ่งล้านวิวเนาะ แม่ปาไปแล้วหนึ่งแสน
ห้าแสนค่ะ
อุ้ยน้อยไปเหรอหนึ่งแสนดิ
น้อยไปค่ะ
แต่แต่แต่ในคลิปน่ารักแต่ในคลิปน่ารักจริง
ทุกเวลา ไม่ไม่พ่อพี่แพทริกก็เป็น
แต่ต้องให้เครดิตเบสนะ
อ๋อ
พ่อก็ดูวนเหมือนกัน
มันตัดมันตัดเก่งมันตัดเก่ง
ใช่ใช่
ใช่
ตัดเองจริง
พ่อบอกว่าพ่อพ่อบอกว่าหนูตัดคลิปเก่งปะ
พี่แพทริกรู้ไหมคลิป
ๆ
ใช่ใช่เขาเขาชอบดูนะเขาชอบดูแบบว่าเออ
ไม่ หนูบอกพ่อว่าหนูตัดเองแล้วพ่อชมหนูป่ะหนูตัดเก่ง
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ก็เขาบอกไงว่าแบบโอ้ขยันแบบว่านั่งแบบคัดฟุตเองแบบตัดเองอะไรอย่างเงี้ย
คลิปนั้นหนูตัดหมดเลยนะ
อ้าว
รถละผู้อ่ะจริงหนูตัด่เองหมดใส่เพลงเองหมด
ใช
จริงเหรอ
ใช
ทุกอะทุกอ่ย่างหมดเลยเพราะว่ามัน
นั่งตัดอยู่ตรงที่แม่ถ่ายอยู่กองถ่าย
เห็นไหมกูไม่ได้พูดเลย
ใช่อยู่กองถ่ายไง
จริงเหรอขยันมาก
ไม่หนูตัดแบบสองวันอะประมาณนั้น
เฮ้ยมัน
ยี่สิบเอ็ดออเดอร์
เพราะว่าแบบพุทพุทมันยาวมากใช่ป่ะ
เหลือ
แล้วถ่ายกันเยอะไงเรา
แบบว่าวันนั้นเราท
น่าจะได้ไปแล้วแหละลอยกระทงเหลือตั้งยี่สิบเอ็ดออเดอร์
ไม่แล้วมันเป็น มันเป็นรายการแรกด้วยไงหนูก็เลยตั้งใจ จะบอกพ่อพี่อยู่แล้วว่าหนูตัดเองให้พ่อรอดูเลย
ำเอ้ย
พ่อชมปะเนี่ยอยากรู้เดี๋ยวไปถามพ่อว่าหนูตัดเก่งปะ
เขาเขาดูตลอดเลยแบบว่าบางทีแบบว่า TikTok อะไรเงี้ยจำอันที่เบสใส่รองเท้าแตะแพทริกได้ปะเขาเป็นคนแคปมาให้แพทริกดูนะเขาบอกเขาชอบรูปนี้
รอดูในละครเลยมันคือแบบใส่เข้าเข้าฉากเลย
เอาจริงเหรอ
จริง
โห
อ้าวไม่มีคนอื่นคุยแล้วอ่ะคุยพ่อคิดจะลืมคนอื่นไปเลยค่ะ
ไม่ไม่ลุ้นลุ้นลุ้นสี่ร้อยออเดอร์อยู่
อาจจะสี่ร้อยยัง
ยี่สิบออเดอร์ค่ะ
สามร้อยแปดสิบ
ห้าศูนย์หนึ่งมาค่ะ
จะได้ไปไหมเนี่ยอยากไปกินข้าวที่กองยังเลย
เอ๊ะ โอ้ย
อ่าแต่ห้ามมาให้เห็น
อด
เหลือสิบห้า
เลยนะเดี๋ยว acting ไม่ได้
สิบห้าออเดอร์ค่ะ
หรอ
ต้องใช้สมาธินะละครดราม่านะ
ไม่ ก็แบบก็ก็เล่นไปแบบคิดซะว่าแพทริกไม่อยู่ก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ไม่เอา
ไม่ ไปกินข้าวแล้วเสร็จแล้วก็ไปนั่งรอในรถหรือว่าออกไปข้างนอกก่อนแล้วค่อยมารับตอนเลิกก็ได้
อ่าโอเค
น่ะ
อยู่กับแม่ไปเลยไม่ต้องให้เบสเห็น
โอเค
เบสไม่สามารถ
ได้
เหลือสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เท่าไหร่ละ
เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยเก้า
สามร้อยเก้าสิบเอ็ด
เหลือเก้าออเดอร์
เหลือเก้าออเดอร์ว่ะพี่แพทริก ได้กินหรือเปล่า
<laughs>
แม่กูอยากกินข้าวกับพี่แพทริกไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
กินบ่อยแล้วไหม
เอาไว้
เออ
อู้
เออ
ว่าเขาอะซื้อมาฝากบ่อยแล้วไหมข้าวอ่ะเออ
อ๋อเออ
อ๋อ
แกเป็นใคร
จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
วันนั้นซื้ออะไรมานะ
เหลืออีก ห้าออเดอร์
ซื้ออะไรนะมานะ
วันนั้นพี่แพทริกไม่ใช่พี่แพทริกสไลด์เดียว
สปาเกตตี้เลย ไอ้ล่าสุดคืออะไรแฮมเบอร์เกอร์โอ้โห
อันนั้นไก่อันนั้นไก่อันนั้นไก่ใช่ป่ะ อ๋อแฮมเบอร์เกอร์เออใช่
ใช่ใช่
อร่อยปะ เอาถ้าบอกว่าไม่อร่อยไม่ได้ <laughs> เขาต้องบอกว่าอร่อยอะ
สามออเดอร์
เอ้ยแต่แฮมเบอร์เกอร์พ่อเราก็กินนะวันนั้นอ่ะ
แต่แม่แต่แม่กินไก่แม่ไม่ได้กินแฮมเบอร์เกอร์
อ๋อ
น้องโอ๊ตยังไม่ได้กินนะคะพี่แพทริก
วันนั้นก็ฝากฝากฝากโอ๊ตไป
ไม่โอ๊ตไม่ได้มาวันนั้นอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไปนัดเดทกับผู้ชายอะไรอะไร
มึงมีให้
ขายของมา
กูอยากเห็นมากเลย
ไม่มี
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ละ
มีมีให้ดูหน่อยดิ
เหลืออีกหนึ่งออเดอร์สุดท้ายค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงสามเก้าเก้า
อีกหนึ่งออเดอร์สบายแล้ว อีกหนึ่งออเดอร์ไปสั่งเองดีกว่า
ไป
ครบแล้ว
ครบแล้วไม่ทันแล้ว
เอาครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
พี่ไม่ต้องสั่งเสียตังค์ทำไมล่ะ
เอา
เดี๋ยววัน
เดี๋ยวเอาไปให้
อืม
หนูสายเปย์
เอ้ย
อยากได้อะไร
นี่แหละผู้หญิงที่รอคอย <laughs>
อยากได้กี่อันเดี๋ยวเอาไปให้หมดเลย
เอาเอามาลองใช้ก่อนพี่อยากว่าอยากลองใช้ดู
เดี๋ยวเอาไปให้เยอะๆไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่เอาตังค์
นี่ไง
เพราะว่าแบบ
ครับไงซิมยังสายใช้เลย
ครีมใช้ใช่ปะคือแบบว่าผู้จัดการแพทริกชอบบอกว่าแบบให้ทาครีมกันแดดเพราะว่าแบบถ้าเกิดแบบไม่ทาเดี๋ยวจะหน้าจะแก่เร็วอะไรเงี้ยโดนแดดเยอะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเอาไปให้เยอะๆเลย
อืม
เดี๋ยวฝากผู้จัดการด้วย
เอาฝากฝากป้าด้วย
ฝากพ่อดีกว่า ฝากป้าดีกว่า
โอ้ยได้เลยครับโอ้ยขอบคุณมากครับ
น่ารักมาก
<laughs>
จริงๆอะโดนป้าตกไม่ใช่โดนโดนตก
เดินพาตก
โดนป้าตกเป็นคุยกับป้าป้าน่ารัก
อ๋อขอบคุณครับ
ไม่ใช่อะไรนะตอนเนี้ย
เหมือนเหมือนเหมือนแพทริกไหมครับปลาปลาผม
พี่แพทริกตอนเนี้ยคนรู้หมดแล้วว่า
ฮะ
<laughs> พ่อแม่เราคุยกัน
<laughs>
หนูสานั่งเงียบ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษดีใจไงสี่ร้อยออเดอร์ดีใจ
เออต้องขอบคุณค่ะอ่าเจ๊ขอบคุณพร้อมกันค่ะ
ๆหนึ่งหนึ่งสองพี่แพทริกหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
สองสาม ขอบคุณค่ะ
ครับ เฮ้ยเห็นแบงค์แบงค์เข้ามาเหรอแบงค์ปี
อ้าวอ้าวแซวพี่แบงค์หน่อย
แบงค์แบงค์ปี
แบงค์ปี
<laughs>
พี่แบงค์ปี
ชอบเล่นทะลึ่ง
สวัสดีครับคุณแบงค์
ไหนอะไม่เห็นเนอะ
นี่ไง
เชิญเชิญหน่อยได้ไหม
เชิญได้ไม่ได้ปะ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs>
ทำไม่เป็นอะ
ไหนเราเรามันเรา
เชิญยังไงอะพี่แพทริกเชิญมันก็ได้นะ
add เพิ่มได้ปะ
ไม่เขาต้องไลฟ์ด้วยนะแล้วมันถึงจะได้อย่างเงี้ย
เออเขาต้องไลฟ์ใช่ อ๋อแต่ถ้าเขาไม่ไลฟ์เขาจะขึ้นตรงนี้
<coughs> เป็นโทรเป็นแบบคออย่างงี้ใช่ไหม
ก็มันเป็นมันได้สี่คนเลยนะเว้ยจริงอ่า
อ่า เราเรา
อ๋อ
อืม
ดูไม่ทันโลกเลยนะแก
เรามัน เด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว
อืมจริง
แต่ว่าต้องพี่พี่แบงค์ต้องไลฟ์
ซากลัวเธอไม่สนใจ
เราเด็กบ้านบ้านไม่รู้ซะอะไร
ด้วย
คงไม่ซ่าไล่ไม่ถูกใจมันเด็กหัดใหญ่ในลาด
เออ
เราเด็กบ้านบ้าน
เราเด็กเลี้ยงงัว
เลี้ยงวัว
ไปแล้ว
ฟังฟังรู้เรื่องไหมครับเมื่อกี้
รู้เคยได้ยินเคยฟัง
อ่า
จริงเหรอ
เคยฟังเคยฟัง
เก่งที่สุดละ
<laughs>
ขายของเร็วเร็วเร็วขายของ
นี่คือ
มึง
เดี๋ยว
กันแดด
พูดภาษาใต้ใส่พี่แพทริกดิ
โดนแบน
พี่แพทริกทำไรโย
จะ
ทำอะไรอยู่
เอ้ยวะรู้รู้คำอีสาน
เอาอีสานจนไปใต้
ที่เบสสอนอ่ะอ่าไหนโชว์ดิ ฉันสอนภาษาอีสานเขา
อ่าจำได้คำ
คำว่า
ที่ฮัก
อะไรนะ
ที่ห้า
<laughs>
อ๋อ
เบสสอนอะไรนะ
อ้าว
แม่
พูดเองนะ
ก็กูสอน
ที่ฮัก ที่ฮักแปลว่าอะไรคะภาษากลาง
แปลว่าที่รัก
อะไรนะคะ
แปลว่าที่ที่รัก
อ๋อ
<laughs>
อ่าไปเลย
รู้นะแม่ไปแล้วนะได้ครบออเดอร์สี่ร้อยค่ะ
อ้าวเขาไปนอนกันหมดแล้ว
เอาแม
ไปไปนอน่เร็วรบกวนพี่เขา
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยกันไปก่อน
เอาคุยกันไปก่อน คุยกันไปก่อน
ทุกคน
ครับคุณแม่ครับเดี๋ยวเจอกันวัน
วันจันทร์
ได้
วันจันทร์
ได้แม่ได้สมปรารถนาแล้ว
ไม่รู้สมปรารถนาออเดอร์หรือว่าเป็นเรื่องลอยกระทง
เรื่องเรื่องอะไร ให้ทุกคนคิดกันนะคะ
แม่คือตัวแทนหมู่บ้าน
เขินแทนแม่จะให้คุยค่ะแม่คือเปิดทางแล้ว
ดีนะแม่ไม่ขอห้าร้อยอ่ะ
เหลือพ่อค่ะถาม
ใช่ค่ะ
ถามพ่อยัง
โอ้เออใช่ คุณ แอบกลัวคุณพ่อ
อุ้ยไม่เป็นคุณพ่อเป็นคนใจดีมากครับจริงๆ
พ่อใจดีกว่าแม่อีกจะบอก
พ่อใจดีกว่าจริงๆใช่ใช่ใช่ต้องต้องลองต้องลอง
จริงเหรอ
คุยดูครับ
ต้องลองคุยดูใช่ไหม
ใช่
พ่อใจดีกว่าแม่
โอ้
แม่นี่ก็คือป่านด่านแม่นี่คือฉันดุย
เพราะพ่ออยู่ทุกไก่กัน
พ่อชิว
อ่าพ่อเชลค่ะ
แต่เขากลัวพ่อมากเลย
พี่แม่ได้กลัวพ่อต่อยเหรอคะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่คือจริงๆไม่ได้กลัวหรอกคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คงไม่ได้ทำอะไรไม่ดีป่ะ เออ
อะไร
ว่ามึง
อะไรนะ
ว่าโอ้มันน่าหมั่นไส้ปะ
อ่าอยากไปยักหน้าด้วย ไปยักหน้าด้วย
เขาถือเขาถือศีลห้าเขาไม่โกหก
เออ
ไปแล้วนะ
<laughs>
อ่าเลยค่ะ
เอาแม่ไปนอนแล้ว
ไปแล้วครับ
ไปจริงไหม
ข้ามไปบ้านเลย
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่
แหมพูดกับสวัสดีครับคุยกับกูนอนแล้วไปนอน คุยกับแพทริกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยแล้วเราจะทำอะไรไหมไม่แล้วเราจะไอ้นี่มะ
อ้าวมา มา
ได้
อ๋อ เอาไปนั่งนู่นเลย
นั่งที่เดิมนี่แหละ
ไม่เอาปวดหลังนั่งตรงเนี้ย
ไม่เบสยังไม่ได้มาร์กหน้าเลย
สี่ร้อยสี่ร้อยออเดอร์
ตาจะปิดแล้ว
เบสอะแม่เบสอะค้นพบสูตรมาร์กหน้าทุกคนบอกทุกคนเลย
ปวดหลัง ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่บอกไม่บอก
อ๋อมันเป็นสูตรลับเหรอ
เดี๋ยวของเราดีกว่า
อ๋อทุกคนมาของเบสดีกว่า
อืม
มันเป็นสมุนไพรที่แม่ทำให้อะแล้วมันแบบมาร์กดีมาก แต่แม่ไม่ให้บอกสูตร
งั้นแม่ไปไปทำไว้รอเลยดีกว่า
ไม่ต้องดิเดี๋ยวไลฟ์เสร็จก่อนปะค่อยทำ
เอา
พี่เขาจะไปนอนแล้ว
แล้วแกจะไลฟ์อีกถึงทีหนึ่งเลยหรือไง
ก็ครบแล้วกูจะไปแล้ว
เออ
อ่าไม่ไม่
ไง
ฉันผู้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ เอ่อเพื่อนรอรอไปกินหม่าล่ากันอยู่
เอา
อ้าวแล้วทำไมไม่บอก
เอาครับ โอ้เกรงใจจัง
ไม่เป็นไรเขารอได้
ไม่เอางั้นเราไปแหละ
โอ้เกรงใจจริงๆครับ
ปิดยังไงก่อนฉันปิดไม่เป็น
ไม่พี่เขาต้องปิด
ได้เดี๋ยวไม่ปิดให้ แต่เดี๋ยว
อ่ะต้องเซ็ตขอบคุณพี่แพทริกพร้อมเซ็ตขอบคุณพี่แพทริกพร้อมหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
สองนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้ว กดปิดข้างบนขวาครับพี่แพทริก
ครับเดี๋ยวไว้คุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ ถึงสี่ร้อย โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ไหว กดเป็นเป้าตรง